สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา ทำละครสั้นเรื่องคิดถึงใครหนอ นะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ เธอ ก็ แม่ของเธอก็ได้เสียชีวิต ไปเมื่อ2 ปีก่อน เธอคิดถึงแม่มากและพ่อของเธอก็ได้ไปมีคนใหม่ แต่ตอนนี้เธอไม่รู้เรื่องราวเลย ว่าแม่ก็ว่าพ่อเธอจะเป็นยังไงกันบ้างแล้ว และตัวเธอก็ไม่มีญาติไม่มีป้า ลุงน้าอา ก็มีแต่คนนี้ที่ฉันไม่เคยรู้จัก แต่พ่อกับแม่ฉันรู้จัก และฉันเหลือแค่น้องสาว แต่น้องสาวของฉัน ก็ได้ไปอยู่กับคุณย่า แต่แม่ฉันบอกว่าก่อนที่แม่จะตายต้องตามใจน้องทุกอย่าง แต่เรื่องขนมคงตามใจไม่ได้ เพราะไม่ค่อยมีเงิน แต่ถ้าน้องไปอยากไปไหนต้องพาไป แต่ถ้าอยากไปบ้านย่าก็ไปได้ แต่ถ้าอยากไปภูเก็ตไปเที่ยว อะไรอย่างนี้คือไปเที่ยวจะพาไปไม่ได้ ถ้าน้องอยากไปบ้านย่าก็คงพาไปได้สินะ ตอนที่เธอจะไปโรงเรียนเธอได้ร้องไห้อยู่ตลอด เธอ ก็ทำหน้าเศร้าไป แต่เธอก็ยังไปโรงเรียนสายอยู่เหมือนเดิม ประตูรั้วก็ปิด และเธอก็ได้เศร้าไปตลอดชีวิต ไม่เหมือนคนอื่น ใครไม่เคยตายไปเลย แม้แต่ย่าทวด แต่ถ้าทวดของคนอื่นเขาตาย เขาก็ไม่มีปัญหา เขาไม่ใช่พ่อแม่คนในครอบครัวของเธอ โอ๊ยทำยังไงดีก็ไม่รู้ ก็เข้าเรียนสายอยู่ทุกทีเลย คิดถึงแม่จังเลยอะ และตอนที่เธออยู่โรงเรียน แม้กระทั่งพักอยู่ที่ห้องพัก แม่ของเธอก็จะมาหาเธออยู่ตลอด หยีไปไกลๆฉันเลยนะ และเพื่อนของเธอก็ไม่ได้คบ เพื่อนที่ไม่มีแม่ เย้แกนะไปไกลๆฉันเลยนะ ไอเด็กไม่มีแม่ และเพื่อนทั้งห้องก็ได้ หยอกล้อเธอ เย้ไอเด็กไม่มีแม่ เย้เด็กไม่มีแม่ ฮ่าฮ่าฮ่าเย้เด็กไม่มีแม่ เด็กไม่มีแม่ฮ่าฮ่าฮ่าจนกระทั่งครูได้เข้ามาจาก ประตู เย้เด็กไม่มีแม่ นี่พวกเธอหยอกล้ออะไร หยอกล้อว่าอะไรหันษาเนี่ย ก็หันษาแม่เขาตายนะคะ หนูก็เลยแค่หยอกเฉยๆ หยอกเฉยๆน่ะเหรอ ดูดิทำเพื่อนจนเพื่อนจะร้องไห้เลยเนี่ย ดูเพื่อนเศร้าเลยเห็นไหม บางคาบเธอก็ไม่ได้เรียน เธอก็โกหกครูว่า ครูคะขอเข้าห้องน้ำค่ะ โอเคหันษา แล้วเธอจะเอากระเป๋าไปทำไมอ่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆเขาจะแอบเอากระเป๋า หนูนะคะ เธอก็ได้หนีเรียนไปทุกคาบ เพราะเธอจะต้องรีบไปนอน เพราะตอนที่เธออย่างนี้ เอ้ย เธอไม่ใช่ได้รีบไปนอน เธอก็แอบไปร้องไห้ เธอก็ได้เดินหนี เอ้ย เธอก็ได้เดินแอบข้างๆ เพราะกลัวว่าเพื่อนๆจะเห็นเข้า เธอได้อาศัยอยู่ห้องที่สอง เป็นห้องที่เล็กๆ แต่พื้นที่กว้าง แต่ว่าเตียงนอนก็นอนบนพื้นก็มีผ้าห่ม และในห้องของเธอกว้างทั้งกว้าง และมีแค่หมอน หรือผ้าปูที่นอนที่ตั้งไว้บนพื้น แต่เธอก็ไม่ได้เศร้าอะไร เพราะเธอเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน ตอนสมัยที่แม่เธอยังไม่ตาย ตอนสมัยที่แม่เธอยังไม่ตาย เธอก็ไม่ได้หนีเรียนอย่างนี้เลย และเธอก็ได้พูดอยู่ทุกวันว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตของฉันถึงได้มาเศร้าอะไรขนาดนี้ โอ๊ย ฉันจะมึน ฉันจะปวดหัวแล้วเนี่ย บางวันเธอก็แอบมาร้องไห้อยู่ตอนที่เธอเลิกเรียน และเธอตัดสินใจว่าอยากจะฆ่าตัวตายมาก อยากจะไปหาแม่ เฮ้ย อยากจะฆ่าตัวตายจริงๆเลย เธอก็ฆ่าไม่ได้ แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะฆ่าอยู่ดีแหละ และเธอก็ได้ตกมาเป็นศพ แต่เธอก็ไม่มีเลือด เพราะเธอเป็นเด็กที่พ่อแม่ไม่แท้จริง และเธอก็เป็นเด็กที่ขาวแต่ไม่มีเลือด วันนี้น่ะไปหาเจ้าหนูนั้นสักหน่อยดีกว่า เจ้าหนูน่าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ได้ข่าวว่าแม่มันตาย หรือว่ามันจะคิดสั้น แต่ก็ไม่คง มันคงไม่คิดหรอกนะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ตาย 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 ก็เข้าโผล่ไปจากโรงเรียนเขาหรอก ก็เข้าไปจากประตูโรงเรียน โอ้ย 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 เกือบไปแล้วเรา เดี๋ยวรถก็ได้พังไปหรอก ไปหาที่ห้องดีกว่า ดู คุณครูครับ ว่าไงเหรอคะ นี่คุณเป็นใครเหรอคะเนี่ย พอดีว่าผมเป็นลุงของ เพื่อนไม่รู้นะคะ ลองถามเพื่อนๆแกดู ถามคนไหนดี ถามทั้งห้องเลยเหรอครับ หนู หนู ครับ ค่ะ เห็นที่พวกหนูเที่ยวล้อเลียนกันหรือเปล่า เด็กที่นั่งตรงเนี้ย ตรงไหนเหรอคะ ไหนเหรอครับ นั่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่นั่งตรงเนี้ย อ๋อ เขาออกไปห้องน้ำครับ แล้วเขาเอากระเป๋าไปด้วย แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เขาไปไหนแล้วอะครับ พวกเราไปดูกันเถอะจ้ะ พวกเขาก็ได้มาเดินเจอศพของเพื่อน แต่พวกเขาก็ได้โศกเศร้าเสียใจกัน เพราะที่เรื่องที่เขาหยอกล้อเพื่อน และตัวนี้ก็ชื่อว่าคุกกี้ เธอก็เสียใจที่หยอกล้อคุกกี้ และครูก็ได้ถามว่า นี่พวกเธอได้ไปหยอกล้อคุกกี้เขาหรือเปล่า ครับ ค่ะ ครับ ครับ ค่ะ ค่ะ ครับ ทำไมไปหยอกล้อคุกกี้กันอย่างนั้น ก็แม่เขาเสียนะคะ แม่เขาเสียจะไปหยอกล้อเขาทำไม ก็คุณครูอะ เรื่องนี้ก็ได้เป็นข่าว แต่พวกเขาก็ลืมไปว่าเขาก็ลืมโทรแจ้งตำรวจ และคุกกี้ก็ได้นอนตายเป็นศพอยู่ตรงนี้ บางวันก็จะมาหลอกล้อเพื่อนๆกัน บางวันก็จะมาหลอกหลอนเพื่อนๆ ครูว่าคุกกี้เขาคิดสั้น ที่พวกเธอได้ด่าคุกกี้ และเขาก็อยากตายไปพร้อมไปอยู่กับแม่ด้วย ครูว่ามีอยู่สองเหตุนี้แหละ สงสัยจะเป็นทั้งสองเหตุนี้เลยแหละจ้ะ ก็ฝากติดตามและก็รับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามนะคะ ก็เพจ Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะ บ๊ายบาย